สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ กับลาวสามัคคี VIP นะ ประจำวันที่ 11 กันยายน 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 0 กับ 3 2 กับ 5 แต่เราจับ 2 กับ 3 ให้เด้อ 20 21 22 23 24 25 26 30 31 33 35 37 39 เด้อรูดไปถึงนู่น จับคู่ก็ 0 3 3 0 0 2 2 0 0 5 5 0 5 3 3 5 5 2 2 5 นะคะ 3 3 3 3 2 0 3 3 2 5 3 5 3 3 0 2 3 แล้วก็103 เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวสามัคคีวีตัวเด่นก็คือ 9 กับ 1 ตัวรองก็คือ 2 กับ 4 ที่จริงมัน 9 กับ 2 1 กับ 4 เด้อ เราจับ 1 กับ 4 ให้เนาะ 10 11 12 13 14 18 19 40 41 42 44 48 49 1 4 2 9 1 4 9 2 1 9 2 4 จับคู่ก็ 9 2 2 9 9 1 1 9 9 4 4 9 4 2 2 4 1 4 4 1 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะ อย่าลืมมาลงไปซื้อลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจด้วยเด้อ เมื่อคืนในลาวสามัคคีวีไปเข้า3ตัวตรงๆ2ตัวบนล่างลาวเฉพาะกิจเลย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้าซื้อตามที่เราบอกนะ ไม่มีทางขาดทุนเด้อเพื่อนๆอย่าลืม ว่าเขาสลับกันออกทุกวันนะ ถ้าเราทำสูตรออกมาเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าเชื่อเราไม่ผิดหวังจ้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะ เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ